รีวิวอีกคันหนึ่งนะครับ อันนี้ลูกค้าได้นำเครื่องยนต์ไปโอเวอร์ฮอนกับ อู่ ชื่อหนึ่งนะครับ แต่ไม่ไม่บอกครับที่ไหน แล้วไม่จบนะครับ น้ำดันเหมือนเดิม แต่การสืบเนื่องนะครับ จากที่ผมตรวจสอบมา นี่ลูกค้ามาให้ตรวจสอบนะครับ นี่ครับ น้ำเข้าไปในระบบน้ำมันเครื่องในในเครื่องยนต์เลยนะครับ สังเกตนะครับ จะเป็นนมเลยนะครับข้างในนี่นะครับ นึกภาพมอไซค์อะครับ ถ้าเป็นพวกระบบเสื้อน้ำนะครับ ที่หล่อเย็นด้วยน้ำ ถ้ารั่วหรือมีจุดรั่วตรงไหนที่เข้าเครื่องได้นะครับ มันจะเป็นนมแบบนี้นะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ เครื่องยนต์ความเร็วก็เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปรื้อกันนะครับ ว่ามันสาเหตุเนี่ยมันมาจากไหนนะครับ ช่างเก่าเขาหมดปัญญาแล้วครับ เขาก็เลยเอามาให้เราทำนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่เป็น ดี แม็กซ์ ตัวเก่านะครับ ตัวแรก เป็นเครื่องยนต์ สามพัน นะครับ เกียร์อัตโนมัติ ไปครับ เราไปดูกัน
อยู่บนหน้าน้
จับท่อน้ำมันสีกับท่อแอร์มันสีแผล เฮ้ย เออมันขึ้นมันที่ตรงนั้นอะ อะไร ทำอะไร ปวดใหม่แล้ว โดนแล้ว
โดนเกือบหมดโดนเลย
เอาพอไอ้เหี้ย
แม่งไม่ค่อยจะดีอยู่
ไอ้เหี้ยนมมาทีหลังค่อยดูดินะเห็นเห็นนมมาทีหลังอะ
น้ำมันเครื่องเพิ่งถ่ายครับ นี่ชาเขียว เขียวขี้ม้าด้วย
นมหมด
เนี่ยมี ราดด้วยอะไรนะ
คาราเมล
อะไรนะ
คาราเมลคาราเมลนมนม
อันนี้
อะไรนะ เดี๋ยว คาปูชิโน่
ฟองฟองอะไรเงี้ย
ทำเป็น
ฟองนมฟองนม
มันในนมอ่ะ
ทำเป็นรูปหัวใจนะนี่ไม่ใช่รูปหัวใจรูปเหี้ยอะไรไม่รู้
ชาเขียวครับ
เพิ่งฮอนมาครับ
มีน้ำด้วยนะ
นี่จบนะครับ น้ำเข้าเครื่อง น้ำดัน พังยับ เจ็บซับซ้อน ซ่อนเงื่อน เดี๋ยวมาดูกัน ทำการรื้อบางส่วนออกมาแล้วนะครับ นะครับ นม เป็นนมเย็นไหมครับ นี่นมเย็น นมเย็น นี่ฝาวาวฝาวาวนมเย็น นมเย็น
เฮ้ยพี่ล็อกเก็บแคมกันเปล่า
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามันจะเป็นที่ฝาสูบหรือว่าเป็นที่กระบอกสูบนะครับ
ยามเข้าเข้าเข้าน้ำ
แต่เบื้องต้นเขาแจ้งมาว่าเป็น
ยาม
ตีปอกมาครับ แต่ว่าต้องรื้อดูก่อน แต่เขาไม่เร็วให้รู้ไว้เลยนะครับ มันไม่มีปอกนะครับ จะคว้านก็คือคว้านเสื้อได้เลยนะครับ แต่ตีปอกนี้ไม่เห็นด้วยนะครับสำหรับเครื่องยนต์คอมมอนเร็ว เป็นนมหมดเลยนะครับ
เอาไปดิ เอาไปดิเอาไปดิเอาไปดิ
หงายไว้หงายไว้หงายไว้อย่านอนนะตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งตั้งเออ
สูบหนึ่ง
พึ่งฮอนมาพึ่งฮอนมา น้ำเข้าเครื่อง
ขอยกไปเป็นดิ แม่งกูเป็นน้อยกว่านี้ไอ้สัตว์
อ้าวไอสัตว์ลืมกดเอาใหม่ดิ
แจ๋วอีก
หมุนนี้ อี หนึ่งสามสี่สองดูดอัดระเบิดคายครับ สูบหนึ่งครับนี่ปอกแตกครับปอกแตก ตอนประกอบดูให้ดีนะครับกระดาษแมวครับ ไม่ได้ครับช่างต้องต้องหูตาไวครับ นี่นะครับ คราบน้ำจะจะ สาเหตุที่เป็นนมนะครับ บทสรุปก็คือปอกสูบที่หนึ่งแตกนะครับเป็นรอยเลยนะครับข้างใน โอเคนะครับยังไงก็ฝากช่องจูนพันธ์สัมพันธ์ไว้ด้วยนะครับ Facebook YouTube TikTok จูนพันธ์สัมพันธ์นะครับขอบคุณมากครับ